ผมมีไฟ
ผมมีน้ำ
แล้วมันไปไหน
น้ำมันอยู่ข้างตึก อันนี้เขาเป็นทีมเผาช่องวันเดี๋ยวผมเป็นทีม save ช่องวันเพราะผมต้องมีงานจะทำงานต่อ
เอาคนคุณคนละทีมกับผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคนละทีมกับผมใช่ไหมคุณคนละทีมกับผมใช่ไหมผมถาม
ไม่เดี๋ยวผม อาทีมเดียวก็ได้ครับงั้น
สำหรับผมนิยามความรักของผมเองผมรู้สึกมันคือการให้เพราะผมรู้สึกว่าการให้มันมันไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
เหมือนกันครับตั้งแต่เด็กแล้ว
คุณครูครับเขาก๊อปปี้เค้ก
ไม่จริง เราลอกเราลอกเขาเอาไม่ลอกก็ได้เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นิยามความรัก นิยามความรักของฟิวคือ เทียน
หวานเนาะ
ทีนี้ก็คว้าไปตามนะเออวันนั้นพี่จำได้ไหมสวนดอกไม้หน้าบ้านพี่อ่ะจำไม่ได้จริงเหรอที่ผมไปนอนอยู่ตรงนั้นไงอ๋อไปนอนเล่นกับสวนดอกไม้ใช่บ้านเปล่าธรรมชาติพี่บ้านเปล่าธรรมชาติไปนอนดูดอกกุหลาบพี่วันนั้นเฮ้ยใช่เปล่าดอกไม้บ้านพี่สวยดอกกุหลาบนี่ก็ดอกนี่
เขาจะเอาให้ช็อตจนได้อะ
ใช่งิ้วไงที่ที่เราเล่นกันวันนั้นจำได้ปะ
แล้วเหรอแล้วครับงิ้วไงที่เราเล่นด้วยกันวันนั้นอ่ะจำได้ไหมที่ถือดาบใช่ไหมงิ้วครับหุ่นขนาดไงอ๋องิ้วอันนั้นมันที่เล่นหุ่นเงาหุ่นเงาไงก็เล่นงิ้วไงงิ้วใช่ครับจำได้ไหมว่าชื่อเรื่องว่าอะไรชื่อเรื่องว่านิทานพญางูขาว นางพญางูขาวชื่อว่าชื่อว่าชื่อว่าไปสู้เจินเก่งมากมีคนรักชื่อว่าชื่อว่า จำไม่ได้พี่ก็ลืมลืม
แล้วเป็นคนบอกครับ
ฉันก็ เธอก็ยอมให้กัน
เออได้ครับพี่
ที
แต่ไม่เข้าใจ
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม เจอนักแสดงรุ่นใหญ่แบบพี่ฟิล์ม ก็ใหญ่ก็เป็นพี่ไงเป็นรุ่นพี่ไงเป็นรุ่นพี่ไง รุ่นพี่ก็ได้รุ่นพี่รุ่นพี่ นั่นแหละ ขอบคุณ
ไอโบ
ไม่ได้ อุตส่าห์ว่าเมื่อกี้จะซึ้งๆแล้วนะ
ไม่บอกเลยไม่มีหรอกซึ้งๆสำหรับพี่
เออเอาเปิดศึกอีกแล้ว
ไม่น่ารู้จักกันเลยครับ ก็ก็น้องก็เป็นคนน่ารักก็เป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างค่อนข้างกวนประสาท
<laughs> เฮ้ย
ค่อนข้างกวนประสาทคือ คือรู้ว่าไม่ชอบก็ยังก็ยังชอบทำชอบแกล้ง
กวนกวนพี่คนเดียวเลย
เออระวังจะโดนคนเดียวเหมือนกัน เกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่แปดกุมภาครับ
อยากได้อะไร
อะไรวะ
รองเท้าสตั๊ด
เออก็ได้
เห็นปะรู้ใจ
เออก็ได้
พี่อยากได้อะไร
หนังสือ
พี่มีเยอะแล้ว
ผมต่อกันดั้มให้อยากได้ไหม
ตัวเดียวไม่เอา
เอาจะเอากี่ตัว
ขอแบบเต็มตู้มีตัวเดียวมีทำไม
มันคือตัวที่ดีที่สุด
คุณทำให้ผมคุณก็ต้องพิเศษกว่าคนอื่นไงมันก็ต้องเยอะไง
มันคือตัวที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องจำนวนเยอะ
คุณไม่ตามใจผมวันเกิดผมอะ
เอาก็ได้เอาก็ได้เดี๋ยวผมนั่งต่อให้
ผมชนะ
ครับ
อยากบ่นอะไรเกี่ยวกับพี่มากที่สุด
อย่าดุเยอะ
เองก็ทำตัวให้พี่อย่าดุสิครั้งสุดท้ายที่แจมโกหกพี่คือเมื่อไหร่และทำไม
โอ้ครั้งสุดท้ายเหรอ
ทุกวัน
โกหกอะไรไม่เคยไม่มี เนี่ยโกหกแล้ว
ทีมันสูงแล้วอ่ะแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันโกหก
ไม่มี ไม่มี
สาบานก็ตายฟรีเนี่ย
อย่าอย่าอย่าเล่นกับฟ้า
ครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่ใช่ผม
ผมครับผมยอมก่อนผมขี้เกียจพูด
เพราะเถียงไม่ได้ไม่ใช่อะไร
พี่เป็นที่พึ่งเดียวของผมเข้าใจไหม
โอ้
พี่เป็นที่พึ่งเดียวของผมผม
เออไม่สัมภาษณ์แล้วด้วยแล้วได้ปะ
ผมไม่รู้จะถามใครผมก็ต้องถามพี่
ก็ถาม Google ก็ได้ถามอะไรก็ได้มีเยอะแยะไม่ต้องถามพี่หรอก
นั่นแหละครับก็น่ารักดีเนี่ยเขาก็เป็นเป็นประมาณประมาณแบบนี้ ฮัสกี้ไซบีเรียนก็จะแบบ
เออมันเสียงเสียงน่ารำคาญ
แรง แรงแรงน่ารำคาญหน่อยไอคนที่เป็นแมวก็
เคยเห็นไหมว่าเวลาเวลาเวลาเจ้าของเขาเลี้ยงเลี้ยงฮัสกี้แล้วเวลามันดื้อจุงจุงอยู่แม่งลากลากเจ้าของตกน้ำ
รักแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
ขอเป็นเจ้า